โรงพยาบาลกรุงเทพมีนโยบายชัดเจนนะครับในการที่จะนำเสนอบริการในเชิงสาธารณสุขเข้าสู่ประชาชนคนไทยให้มากขึ้นนะครับ โดยมุ่งหวังว่าในระยะอันใกล้นี้เราจะสามารถนำเสนอบริการในราคาที่เหมาะสม แล้วก็มีมาตรฐานระดับสูงนะครับ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลแล้วก็ทิศทางทางด้านธุรกิจของโรงพยาบาลที่จะต้องนำพาธุรกิจนี้ให้เป็นของคนไทยให้ได้นะครับนั้นเรามุ่งหวังจริงๆนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในทุกส่วนของประเทศไทยนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เองก็คงจะมีนโยบายที่ไม่แตกต่างจากที่ได้แจ้งไปนะครับ เราก็หวังว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงคนหาดใหญ่แล้วก็คนในจังหวัดใกล้เคียงได้มากขึ้น
สุขภาพเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการเฝ้าระวังดูแลตนเองและการสร้างสุขภาพของประชาชน ซึ่งเป็นการตรวจ
เทศบาลนครหาดใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพนักงาน และห่วงใยในสุขภาพ จึงได้จัดโครงการ ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจากการทำงานเพื่อตรวจสุขภาพของพนักงาน
ในโรคบางชนิด เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์ ก็ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ไม่เป็นโรคอะไร และขอให้ มีความตั้งใจในการทำงานยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป
โดยความร่วมมือจากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ โดยมีชุดตรวจสุขภาพที่ครอบคลุมและผลตรวจที่แม่นยำ ตั้งแต่การลงทะเบียนเพื่อตรวจเช็คความถูกต้องในการตรวจสอบข้อมูลของผู้เข้าร่วมโครงการอย่างมีระบบ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมโครงการยังสามารถเลือกบริการในการตรวจสุขภาพเพิ่มเติม ทั้งการตรวจมะเร็งปากมดลูก โรคหัวใจ และโรคอื่นที่เป็นปัจจัยเสี่ยงตามกลุ่มอายุ ด้วยการให้คำปรึกษาและบริการจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อย่างใกล้ชิด ในส่วนของการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดรอบเอว วัดความดันโลหิตและสัญญาณชีพจรนั้น เป็นการคัดกรอง เพื่อประเมินปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เราทราบว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะปรับปรุงและหันมาดูแลสุขภาพอีกครั้ง การตรวจเลือดเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงของโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้โดยการนำตัวอย่างของเลือด มาวิเคราะห์ในระดับห้องปฏิบัติการเพื่อจะส่งผลมายังหน่วยงาน ด้วยมาตรฐานการตรวจขั้นสูง จึงทำให้ท่านมั่นใจได้ว่า ความแม่นยำของผลการตรวจจะเป็นมาตรฐานเดียวกับระดับโรงพยาบาล การตรวจปัสสาวะสามารถบ่งบอกถึงความเสี่ยงของโรคไตและสารเสพติด การติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งโรงพยาบาลจะเก็บตัวอย่างเพื่อมาวิเคราะห์ในระดับห้องปฏิบัติการในลำดับต่อไป และด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยจึงทำให้ท่านสามารถตรวจสุขภาพของปอดและหัวใจด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยและให้ผลที่แม่นยำ ด้วยการเอ็กซเรย์จากรถโมบายเคลื่อนที่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา ที่พร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาทุกข้อซักถาม เมื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพผ่านกระบวนการต่างๆแล้ว สุดท้ายก็จะมาพบกับแพทย์ที่ให้คำแนะนำด้านสุขภาพและวิเคราะห์ถึงปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรค นอกจากนี้ยังมีส่วนของกิจกรรมที่จะให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยการอธิบายเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษา และเทคโนโลยีทางการแพทย์
ไหนนะคะ ก็คือทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้องนะคะ
อีกทั้งยังมีกิจกรรมการเล่นเกมเพื่อสร้างความผ่อนคลายและความสนุกสนาน แก่ผู้เข้ารับการตรวจอีกด้วย ให้เราดูแลคุณในทุกย่างก้าวของชีวิต เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ด้วยความห่วงใย โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่